สวัสดีครับผมพวกเรา Freedom
โอ้ย
วันนี้เราจะมาเล่นเกมแข่งกินขนมเส้นนะครับ มาครับ
มีกติกายังไงบ้าง
คุณเต้นว่าเลยครับ
กติกามีอยู่ว่าเราจะแข่งกินกัน3รอบรอบละ3คนใครกินก่อนก็จะได้เลือก หยิบฉลาก แต่คนชนะ
เดี๋ยวกินก่อนผู้ชนะ ใช่ไหมหยิบสละโอเคต่อ
ใช่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะ ชนะแล้วจะรอด
ครับครับครับ
เพราะในกล่องจะมีอะไร รับชมครับผม
ครับครับครับ
ไอ้ไปไรมึงไง
ครับผม มาครับเราจะมาเสกของนะครับ มา
น้อยอะของน้อย
ยังไม่มา
สักทีเลยดิ
มา มา มา
โอ้ย
เราจะมาเริ่มเกมแล้วครับ
เอาจนได้ว่ะ
มา วันนี้
ทำยังไง
นี่นะครับ
เดี๋ยวยังไม่จบ เดี๋ยวกินเสร็จ อย่าลืมหยิบฉลากคนชนะ
อ๋อครับครับได้ มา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  มา มา
โอ้ย
มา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 
หิวจังเลย
นี่นะครับถ้า ขนมเส้นยาวๆ
แล้วกินนี่ใช้มือได้ไหม
ใช้มือไม่ได้ครับ
คือมือไขว้หลัง
ไฟหลังครับไฟหลัง
แล้วก็
ครับไฟหลังอย่างเดียวครับไฟหลังไฟหลังแบบนี้ไฟหลัง
ไอ้เพลเดอร์
ไฟหลังไฟหลัง
โอเค
นี่ครับ คือไฟ
ของคุณ
ไม่อันนี้มอบให้คุณเต
ผมหยิบเองผมหยิบเอง
โอเคครับ
คุณปืน
ผมหยิบเอง
เดี๋ยวผมจัดการเองผมจัดการเอง นี่นะครับของคุณเทนนะฮะของคุณเทนของคุณเทน ไม่
เทนนะฮะของคุณเทนของคุณเทน ไม่มี
ของคุณเทน มาของผม
คุณครับมันขาด
เอานี่เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่
โอ้ย
ไม่ยากครับไม่ยากครับเยอะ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 ของเรามันเยอะ เยอะอยู่แล้ว ต้องไปดูครับ นี่กว่าของผมอันนี้ดีกว่า
มานี่
อันนี้ครับ เราจะมาแข่งกินแบบ ใช้ปากไม่ใช้มือนะครับ
แป๊บนึงครับมือไปหลังครับมือไปหลัง เอาเข้าปาก นับ1 2 3กินได้เลยนะครับ
โอเค
1 2 3
กินต่อกินต่อ
กูมาแล้วกูมาแล้ว ของกูแล้วละของกูแล้ว
เหนื่อยครับ เหนื่อยครับเหนื่อยครับ
ไม่
อย่าลืมไปครับ
ชนะทำยังไง
ชนะก็ไม่ใช่ว่าจะรอดเสมอไป เอาละฮะ
ฮ่า
ผู้ชนะก็จะได้หยิบ
ชนะว่ะ ผมอย่างหาบอกแล้ว
ว่าจะทำโทษกับน้ำอะไร เชิญคุณเปิ้ลหยิบได้ครับ
คือชนะเนาะว่ามันคือการนำอะไรกับมันนี่กิน
นี่
คือ
เดี๋ยวน้องก่อนเดี๋ยวน้องก่อน
มาแล้วฮะมาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะ
นำมาขามครับ
มาขาม
คือ ซ้อมมันเน่รู้ซ้อมมันเน่
เดี๋ยวครับ
เอ้
เดี๋ยวครับ
มึงไม่ต้องงานซ้อมมันเน่ซ้อมมันเน่
อย่าคิดว่าคุณชนะแล้วจะได้ ทำโทษคุณแพ้
ผมไม่โตกันแล้ว
เรา ยังมีครับเรายังมีอีกหนึ่งกล่อง
ผมไม่โตกันแล้วผมบอก
มา
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ไอ้นี่น้ำมะขามนะครับ
น้ำมะขามนะครับน้ำมะขามนะครับ
น้ำมะขาม
มะขาม
น้ำมะขาม น้ำมะขาม
เอ๊ะไม่ต้องดมครับไม่ต้องดม
นั่นน้ำมะขามวะ
นี่นะครับผู้ชนะก็ไม่ใช่ว่าจะรอดเสมอไป
นี่เท้าว่าเป็นน้ำลำไยนะนี่
เชิญหยิบครับผม เชิญหยิบครับผม
มากเลยนะฮะ
เชิญหยิบครับอย่าดูสิครับ
ครับมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ
ทุกคนไหม
ทุกคนแล้ว
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับบอกแล้วผู้ชนะไม่ใช่ว่าจะรอดเสมอไปนะครับ
ไอ้น้ำมะขามมาเนี่ย
ถูกต้อง
มา
หยดก่อนเลยกูเหลือกมาหยด
ครับ
ไม่
ก่อนเลย
คนอื่นย้อนให้
อ่ะกูหยดให้มึงก่อน เอากูเอาก่อนก็ได้ คือต้องกลืนมาเนี่ย
กลืนนะฮะกลืนเลยกลืนกลืนกลืนครับกลืนกลืนต้องกลืนต้องกลืน
แล้วแต่
กลืนต้องกลืนต้องกลืน กลืนต้องกลืน
กลืนดีกว่ากลืนดีกว่า สามหยดนะครับเฮ้ย สามหยดสามหยด หยดที่หนึ่ง เอ้ย หยดที่สองครับหยดที่สอง
มึงอย่าว่างนะมึงตกมึงนะมึงกูบอลนะมึงได้นะ
มึง เอาไปดีๆนะ
มันส้มไหลไปดิ
หยดที่สามครับหยดที่สาม เอ้ยเอ้ย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ก็ลุกเลย ก็ลุกเลย ก็ลุกเลย
เอา คุณชนะ แล้วแต่เอาคุณจะทำใกล้ก่อน
มึงก่อน มึงก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้ผมยอกเมื่อกี้ผมยอก ครับ คุณทุบไปลินเมื่อกี้
มากูแล้วกูเร็วเร็วดิกูให้นะปะเนี่ย
จำไว้จำไว้จำไว้
เล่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 ท่านผู้ชมเล่เลย ท่านผู้ชมเล่นะครับเล่เล่
เล็กกว่าเล็กกว่าเล็กกว่า
ยศดีหนึ่งยศดีหนึ่ง ยศดีหนึ่ง อยากเกาเลยไหม ยศสีทองเสียเวลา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 
จะดีเนาะ อย่าถูกมึงนะ
เอาไอ้เอาคือบอกไอ้คุณนายจากยศหนึ่งเอาไอ้คือไอ้ใช้ปากไอ้คุณนายจากยศหนึ่ง
เอาเลยเอาเลย
เอาคุณนายไอ้จากยศหนึ่ง อย่าลืมนะมันทำคุณนายเลยนะ
เจ็ดน้ำตาแป๊บนึง
เอานะฮะ ไอ้ไรก็มึงเหรอ เอาไหมเอาไหมเอาไหม นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวแรงนิดเดียวแรง
อ่านให้บอกลื่น
คือไม่ลง
เต้น มึงเลี้ยงไก่ก็ได้ก็หนึ่งเลย น้ำตาไหลนะครับ
อร่อยจริงๆครับ
แล้วนั่นซื้ออะไรยากกัน ได้
มา
คนที่สาม
แต่ผมเอง ไม่ไกล
สุด ไม่จะได้ดู
ไอ้มึงเมาเลยทำยอดเอาเลย
หยดซอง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 
หน้าเด้งมาเหลียวหน้าเด้งมาเหลียว
หยดซองหยดซองเอ้ยต่อเนื่องต่อเนื่องคอแข็ง
ทุกคนละ
นางยกนางยกนางยก
ทุกคน
ยกยก ขึ้นวันขึ้นวันขึ้นวัน
เปิดแล้ว
อะไรมา โอ้ย เอ้ยต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องหยดสาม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 เร็ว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 
โอ้ยแม่งเอ้ยโคตรเปรี้ยวเลย
เอ๊ะมาข้ามวานจากเพชรบูรณ์ครับ
อาการมันเบื่ออาการมันเบื่อ อาการมันเบื่อ
ร้อยไหมครับร้อยไหมร้อยไหมครับ
อูเด็กเลย
ร้อยไหมครับ
ยังไม่จบนะครับยังมีเกมที่สองนะฮะ
เกมแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ชุ่มคอ
เป็นยังไงครับคุณนายเป็นยังไง
ดังบ้าน
ใจเย็นครับใจเย็น
อ๋อ
ใจเย็นอ๋อ
มาเลือกมาเลือกมาเลือกกันนุ่มเส้นให้ผมแล้ววะ
รอบที่สองนะครับรอบที่สอง
นี่ของคุณปืนนะฮะของคุณปืนนะฮะ
โอ้ย ช่วยแบบว่าผม ช่วยแบบว่า
เร็วมือเร็วครับมือเร็วมือเร็วมาก
อ๋อกระบะครับกระบะ
นี่ของผมครับ
ทำไมของคุณสั้นจังวะ
เท่ากันเท่ากันเท่ากัน
เท่ากันเท่ากันเท่ากัน
มือว่าหลังครับมือว่าหลัง เอาหนึ่งเดี๋ยวคุณเอาก้อยออกก้อยออก คุณย่า อ๋อครับ
มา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  มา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 
อ๋อหนึ่งสองสาม
ไม่ไหว
What?
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
มา โอ้ย
มาแล้วครับ
มา รอบที่สองครับ
ทำเลยเตะ
ว่าจะดูว่าจะได้กินน้ำอะไรกันอีก
ตกตัวเองดิ เนี่ย
ตกตัวเองดิ
มา
ดูครับเราจะได้น้ำอะไรกันอีก หยกสูงนี่แต่เดี๋ยวฮะพุ่งจีจอล่ะ ได้มาแล้วครับน้ำที่เราต้องการ
เฉียดหน้ากูไปนิดเดียว
เฮ้ยนาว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  มะนาว
อันนี้น่าจะอร่อยนะฮะอันนี้
อย่าลืมไปนะครับคนชนะไม่ใช่ว่าจะรอดเสมอไป
อันนี้น่าจะอร่อยอันนี้น่าจะอร่อย
นั่นน่ะกินดีได้เพื่อนแหละ
มะนาว
น่าจะอร่อย
ดูนะครับดู สูงสูงครับสูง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 อีกครับสูงสูงไปอีกครับสูง
อย่านะครับอย่านะครับอย่าถูกทุกคน
ตัวเองดีดี
<laughs> ตัว
ตัวยืน
ตัวเอง
ตัวเอง นั่นน้ำหลงน้ำ
จริงอะที่ผมสูงหน่อยจริงอะ
น้ำมะนาวดีเบื่อเลย
มา
สามยศนะ
อันนี้ดีว่าเปิดแหละอันนี้ดีว่าเปิดแหละ
สามยศครับสามยศ
เอาเลยสกิด
รอดไปกับผมรอดไป โย่ โอ้ย เฮ้ย
เร็ว
บายอ
มือหวาน
เฮ้ย เดี๋ยวแล้ว เฮ้ยอย่าเป่า บายอวุ่นบายออย่าเฮ้ยอย่าปนันที่
ไม่ได้เป่า ดูดคือน้ำได้มาก
ผมคนเดียวตรงนั้น
ๆเอาแล้วไปยิบเองเลือกเอง
อย่าเอิดคุณอย่าเอิด
ไปคุณจะนา บูชนะ
อย่านะ
เอาแล้วก็ ปรณาไปก่อน อะไรกว่าอะไรกว่า กึบ ไม้บายบายนะของเรา
สบายสบาย
ไม่เปรี้ยว เอาล่ะ
เยอะนะ เยอะเนื้อ
ยัดหนึ่งแหละยัดหนึ่งแหละ
เฮ้ย เฮ้ย ผมมีเป็นเอด
ได้
เล่มตะกับเล่มตะกับ เฮ้ย <laughs> อ๋อ
เจ้าก็
เอ้ย
ยะ
ผ่านไปแล้วนะครับน้ำมะนาว รสชาติ
อ๋อยอดหนึ่งเลยมาล่ะ อย่าเงียบดิทำยอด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 
เอ๊
เช็ดน้ำ อย่าโรคนี่ไอ้เล่นเกมนี้
ไม่ได้หรอก อาจารย์ตั้งใจดีฮะผมนั่งก่อน เดี๋ยวคุณหาว่าไม่ถึงแล้ว อ๋อ อะไร
มาผ่านไปแล้วครับน้ำมะนาว
สุดยอดครับท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆเอาเลยฮะรอบสองก็ผ่านไป
มาพ่อรอบที่3
1 2 3 คุณรอคุณรอ เอ็มเรส
ชนะชนะ
ชนะแล้ว ชนะแล้ว ชนะแล้วชนะแล้วมันชนะแล้ว มันชนะแล้ว อย่าเริ่มไปนะครับชนะก็ไม่ได้หรอก
เหนื่อยเนาะ
ชนะแบบใสๆ ไร้สิว สิวตันไม่มีครับ เอายิบได้น้ำเลย
สำหรับผู้ชนะ
มานะครับมาพบกันแล้วเรา
จูงเลยเอง
จะมาหยิบ เดี๋ยวตำใต้จะงีครับ อะไรวะ
โอ้ย
ไอ้ยา
ให้ท่านผู้ชมดูให้ท่านผู้ชมดูให้ท่านผู้ชมดู
ไอ้กา
บอลพิษครับบอล
โอ้ย
บอระเพ็ด
พิษ เรียบร้อยแล้ว
หวานเป็นลมขมเป็นยา
ว่าคมเนี่ยเดี๋ยวเป็นลมแน่กูว่า
เราดูกันฮะ การทำตัวของเรา คุณยิ้มไม่ดีนะครับคุณเบื่อ คุณยิ้มไม่ดีครับคุณยิ้มไม่ดีคุณยิ้มไม่ดี ตัวเองที่ตัวเองที่ ตัวเอง
ตัวเอง
โอ้
โอ้บัก
สามหยดสามหยดอ่ะ ดมครับดมให้ชื่นใจครับ
ไหนหนาวันไหนวะหนาวันไหนวะ
นี่นะ น้ำบอระเพ็ดนะฮะ
สกัดมาจากธรรมชาติ
คุณดู คุณดูครับคุณดูคุณดูโอ้สารตะกอนครับสารตะกอนนะ
ดูมาดิดูมาดิ ดูสีหน้านะครับ จัดการเลยเต็ม
สามหยด พร้อมยังครับพร้อมยังครับ บอระเพ็ดครับบอระเพ็ดบอระเพ็ดยั่วๆจ้า
บอกเลยหวานหวานหวานไปลงโกโกโกเม็ดยา
ยอดกันไหม
เอาเลย
ยอดที่สามผมไม่คุณยอดเอง
เออเอายอดดิเอาให้ยอดเอง
เอาไหม ได้เอาคุณยอดกันนะ
เออเอา
เอาเพราะว่าคุณเปรียบใจ ผมไม่ละ
ให้มันดีวะให้มันยอดเองวะยอดเองให้มันตั้งใจก่อน
เอารีบชาร์จก่อนรีบชาร์จก่อน
ไอ้รีบจัดโดยตัวเอง
ถือว่าตัวเดี๋ยวมันสับ เอา1 2 3
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เอากลืนน้ำลายติ๊กกลืนน้ำลายอะไรติ๊กกลืนน้ำลาย
คือดูว่าคือดูว่า คือดูว่า
เหลืออีกสองหยดเหลืออีกสองหยด
เอาผมให้คุณก่อนเลยผมให้คุณก่อนเลย
รอลินน้องมารอลินน้องรอลินรอลินพอผมไม่ยอดไหนบ้าง ก็ผมไม่พาลินก็ผมไม่กับปากก็ผมไม่พาลินพาลิน พาลินพาลิน พาลินพาลิน ไม่ได้ยอดไหนแล้ว พาลินพอพาลิน
เร็ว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 ท่านผู้ชมรอดูอยู่กับเร็วเร็ว เร็ว เฮ้ย ท่านผู้ชมรอดูอยู่กับเขาลุ้นอยู่กับ
พาลินพาลิน
เขาลุ้นอยู่กับ
พาลินพาลิน
เร็วๆเลยนะ
พาลินลินมันรสชาติดี พาลิน อาการมันเบลออาการมันเบลอ
โอ้
ตายแล้ว
โอ้
ไหลมาเป็นทาง
ยังอีกยอดนึงครับยอดนึง
อร่อยจนหยดสุดท้าย
มึงแกล้งกูเลยเดี๋ยวกูจำได้มึงแกล้งกู มึงหยอกกูนักมึงหยอกกู
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะ ชวนพ่อแม่มาเล่นด้วย
บอกพ่อแม่นะครับว่าผมอยากกินน้ำบรพิษ
เด็กๆหนูๆถ้าอยากจะเล่นชวนพ่อแม่มาเล่นด้วยนะครับ
เอาละครับหยดนี้ ครับ
อากาศมันเบื่ออากาศมันเบื่อ
อย่าอมอย่าอมถ้ามันขมคอ
รู้สึกยังไง อร่อยไหมครับ มันเหลืออีก
นี่ขมแหละนี่ลองเล่นอ่ะมะนาวมาเปรี้ยวๆลองเล่นวะ
หลังคอหลังคอหลังคอเดี๋ยวผมหลังคอ
นี่เอา ให้จัดการเองเลยลองเล่นเอาตามเลยว่าอยากลองมาน้ำมะนาวมันเปรี้ยวลองเล่วัดกับพวกขมเลยอย่าเปรี้ยว
มาครับ นะหนูๆเด็ก
มาไอ้ลองเล่เลยตามไม่นั่นก็ไม่เบื่อ
ๆมาชิมน้ำมะนาวนะฮะ
มันเปรี้ยวเลยไหม
หนูๆเด็กๆห้ามลอกเลียนแบบนะฮะ ถ้าอยากกินเล่นชวนพ่อแม่มาเล่นด้วย
เอาเลยครับ วันนี้ เป็นยังไงกันบ้างกับพวกเรา ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย คลิปหน้า อยากให้พวกเราทำอะไรก็ คอมเมนต์มาได้เลย วันนี้ก็พอสำหรับแค่นี้เพราะ มันโกม
ตอดวิกตอดวิก
ทนไม่ได้ครับ
ผมจริง
ผมเทกับผมเท
แม่ต่อได้หมวกนี่สำคัญหมวก
เอาละครับพวกเราฟรีดอมก็ขอลากันเพียงแค่นี้
สวัสดีคร
ขอบคุณครัั
บ
บ